ผมก็สอนที่มันสองราชวงศ์เตรียมส่วนพ้นของทางไทยสีทองเงินเงิน
สวัสดีครับพี่น้องบองไฟสู้คู่สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับบั้งไฟแต่เห็นอยู่นี่นะเป็นบั้งไฟของทีมงาน
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อย
ช้างเผือกนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆช้างเผือกขอที่นั้น จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
สุดยอดการเดินทาง
ไปเลยจ้า
โอ
ตึงตึงแล้
ตึงตึงเสยนะครับ
ว
ตึงตึงเสย ช้างเผือก
นับรวดเร็ว ไปสะดุดนะครับ ไปสะดุดลำดาบรุนแรงมากๆ นะ เบิ่งกันไป จะเป็นตำแหน่งที่ พอประมาณจากบ่ต่ำแล้วก็บ่สูงนะครับ ทำมาพอประมาณ ก็เป็นไฟหัวไฟบ่แย้มนะครับ
ล่อน อย่าออกอย่าเข้ามาบริเวณงานเด้อพุ่นไปทั้งป่าพุ่น
เรียบร้อยนะครับสำหรับ
เก๋ ระจึกเลย
ล่อนเลยนะครับ
เฉยลึกจึก
ลงมาโทรก่อนจะโหว่าเขาขึ้นสลาย
เราฟังเวลานะครับ
โอ้ แต่ว่าเจ๊รึกจึกนี่บ่ได้ยินบ่ได้ยินเพิ่นว่าโอ้ย คนน้อยบ่ได้เอ้ย กับน้องอ่าเบิ่งเบิ่งน้ำเด้อช่วงที่บังไฟลงมาต่ำๆเนี่ยเบิ่งเบิ่งน้ำนะครับ เพราะว่า วงงานอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา อยู่จุดใดของวงงานเบิ่งกันน้ำนะครับ
คือจะออกทงพุ่นละ
เอ่อ
ออกหลังป่าพุ่นละ
กำลังในร้อยสามสิบ
เบาแรงที่จุดจุดได้มาหลังฐานแน่เพิ่นมาสิมาเบิ่งเรื่องอึ้งไข่นี่ เพิ่นมีคนแจ้งมันก็ถึงเมื่อ ครับสอราชขยับมาได้ท่านสอราช บนฐานที่งานของลูกชายหลา
กับกลุ่มควันขาวๆเด้อท่าน
บ่ท่านมีคนแจ้งนะ บ่ท่านมีคนแจ้งดอกคือลอยเตือนมัน
กับตำแหน่งหางอยู่ในกลุ่มควันกำลังจะหลุดลอดออกมาด้านซ้ายหรือว่าใต้ควัน กับเวลาจุดนี้ลอยตรงสิบนะฮะ เป็นบังไฟ
ร้อยเก้าสิบผ่านนะครับ
สูสีกับเลขสามร้อย นะเบิ่งกันไปทั้ง
รอลุ้นคะแนนไปพร้อมกันนะครับ
กับสองร้อยสามสิบ
สร้างเพิ่นก็สู้เต็มที่มีมาหกหมื่นเพิ่นก็ไล่หกหมื่นนะครับ
แน่นอน อ่า
ผู้ยังเพิ่นก็หูคักว่ามันสิลำบาก อ่ะตัดใจท่านลูกชายผู้น้อยขยับเลยท่านมา
ลูกใจหลา
เออลูกชายลาท่านขอโทษลูกชายลานะครับลูกชายลา ลูกชายลา
ครับตอนนี้กำลังในสองร้อยเจ็ดสิบเด้อนาย
ลุ้นเกือบนะครับ
อยู่กลางป่าขาวเลยครับ
สามร้อยสี่สิบ สีใดบอนะครับสามร้อยสี่สิบต่อร้อยห้าสิบนะครับ
แปดสิบพันไป
โอ้ไฟองศาต่ำแล้วนะครับสี่องศาต่ำ
อ่าเปิดการ สามร้อยพันไป กับเบิงสามร้อยสิบห้าครับ ยังทำเวลา ตามลงมา ปัก สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้านะครับสำหรับทีมงานช้างเผือกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ